สวัสดี จำเลย คุณพอจะจำได้ไหมว่าคุณมีรองเท้ากี่คู่ คุณเคยก้มลงสังเกตพื้นรองเท้าของตัวเองบ้างหรือไม่เล่า คุณคงลืมไปทุกการเดินของเรา เรามักจะทิ้งรอยเท้าไว้ข้างหลังเสมอ มีดพร้าของคุณ ตอนที่คุณซื้อคุณรู้หรือไม่ว่ามันทำจากเหล็กอะไร และคุณรู้ไหมว่าองค์ประกอบอะไรบ้างที่ทำให้เหล็กนั้นมีความแข็งแกร่ง เหนียวไม่เปราะ คิดว่าไม่น่ารู้ แต่อีกสักหน่อยก็จะรู้นะ ไม่นาน มีดพร้าที่คุณใช้วันนั้นมันขึ้นสนิม แต่คุณไม่ต้องกังวลนะ เรามีกระบวนการที่สามารถแยกองค์ประกอบธาตุหาอนุภาคโลหะ และทุกๆตำหนิของมีดพร้าเล่มนั้นได้อย่างสมบูรณ์ทีเดียว ไม่ต้องกังวลนะครับ จำเลย คุณใช้มีดพร้าเล่มนั้นสับลงไปกี่ครั้ง จำเลย ขอให้เก็บคำตอบนี้ไว้ในใจของคุณ และกระบวนการทางกฎหมายจะเปิดมันเอง ดูคุณมีความละเอียด รอบคอบ ตั้งใจในการเลือกอุปกรณ์ ขึ้นเขาเพื่ออำพรางสายตาและข้อสังเกตจากผู้อื่น กระสอบอาจจะมีสียี่ห้อแบบเดียวกันได้ แต่ DNA ของผู้ตายนั้น มีเพียงหนึ่งเดียว จำเลย มีเพียงหนึ่งเดียว จำเลย กระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์จะเปิดเผยทุกสิ่ง จงรอที่จะเจอกับมัน ผมจะย้ำให้คุณได้ยินชัดๆอีกครั้งหนึ่งว่าคำโกหกของคุณไม่มีผลต่อกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์ เพราะมันคือความจริง จงระวังเอาไว้ จงระวังเอาไว้ ให้ดี จำเลย